สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาด กับคลิปวิดีโอในซีรีส์ปั่นกับแจ็ค วันนี้เรามาปั่นโปรแกรมโจรกลับใจช่วงเบสหนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งวันที่สี่นะครับ วันนี้เราซ้อมอะไรครับ วันนี้เราซ้อมรอบขา โอเค ก่อนอื่นผมต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่า ใครยังไม่ได้กดสับตะไคร้กดสับตะไคร้ก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อจะได้ติดตามกันต่อไป ก่อนอื่นอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมเราต้องซ้อมรอบขา การซ้อมรอบขาเนี่ยครับ คนส่วนใหญ่จะละเลย ผมก็เคยเป็น ผมไม่ชอบนะครับ มาซ้อมซอยอะไรกันนักหนานะครับ มันรู้สึกมันเมื่อยแล้วมันรถก็ไปไม่เร็วนะครับ แล้วเราจะซ้อมไปทำไมนะครับ มันไม่เห็นสนุกตรงไหนเลย จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมปั่นรอบต่ำ ผมชอบนะครับ รอบประมาณเจ็ดสิบอะไรพวกนี้ โอ้โห มันกดแล้วมันแรงดีนะครับ หัวใจก็ต่ำนะครับ ผมก็ปั่นรอบต่ำครับ ปั่นบดไปเรื่อยๆ สุดท้าย พอผ่านไปเวลาสักพักหนึ่งมันรอบต่ำไปสักเดือนสองเดือน เริ่มเจ็บเข่าครับ เข่ามันเริ่มกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไปกดมันเยอะเกินนะครับ ไปกดมันเยอะเกินสุดท้ายมันก็เลยออกอาการนะครับ ผมก็เลยต้อง อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองมาเชื่อตามที่ตำราเขาพูดพูดกันก็คือว่าเขาบอกกันว่านะครับ รอบในการปั่นจักรยานที่เหมาะสม รอบที่ประหยัดพลังงานที่สุดคือรอบ เก้าสิบ นะครับ ผมก็ลองครับ อ่ะ โอเค จาก เจ็ดสิบ ผมก็เปลี่ยนมา เก้าสิบ มันก็รู้สึกดี รู้สึกดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า มันเป็นอะไรที่ปั่นไปได้โดยที่รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าสิ้นเปลืองพลังงานจนเกินไปนะครับ หลักการของกีฬาจักรยานนั่นคืออะไรครับ ก็คือว่าเราไปเร็วที่สุดโดยที่เราออกแรงน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเองผมค้นพบว่ารอบ เก้าสิบ เป็นรอบที่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่ถ้าเข้ามาฟังนะครับ ถ้าเข้ามาฟังก็คือคุณจะเริ่มหันหัดปั่นจักรยาน คุณเริ่มที่รอบ เก้า สิบ รอบต่อนาทีนะครับ รอบขานะครับ ทางที่ดีนะครับก็คือหาอุปกรณ์ตัวแรกที่คุณควรจะมีก็คือตัววัดรอบขานะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญนะครับ เพื่อให้คุณสามารถปั่นอยู่ได้ที่รอบ เก้าสิบ แล้วมันก็จะต่อเนื่องไปครับ คือมันจะทำให้คุณสามารถเริ่มใช้เกียร์เป็น ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะไม่รู้ครับ เอ๊ะ ตอนไหนทำไมฉันต้องเปลี่ยนเกียร์อย่างโน้นอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราปั่นไปนะครับ เวลาภูมิประเทศเปลี่ยนไป หรือว่าสภาพลมสภาพอะไรเปลี่ยนไป แต่ถ้าเรายังคงต้องการคงรอบ เก้าสิบ อยู่ คุณก็จะเริ่มรู้จักว่า เออ ฉันเปลี่ยนเกียร์เท่านี้แล้วฉันยังปั่นรอบ เก้าสิบ ได้ ฉันขึ้นเขา ชันเท่านี้ฉันพยายามปั่นรอบ เก้าสิบ เอ่อ ก็เลยให้เปลี่ยนเกียร์ให้มันเข้าจังหวะตรงนั้นได้นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการฝึกปั่นรอบขา แต่วันนี้ผมปั่นรอบขา ผมซ้อมยังไงครับ ผมซ้อมที่ว่าปั่นธรรมดาไปก่อนนะครับ ปั่นรอบ เก้าสิบ แล้วผมทำเป็นเซตก็คือปั่นรอบที่สูงๆนะครับ อย่างเช่นวันนี้ผมปั่นเนี่ยรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้น เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ โอเค วันนี้ผมปั่นยังไงนะครับ ผมทำเป็นเซตนะครับ ก็คือ อ่า ดูที่กราฟนะครับ ดูที่กราฟ ผมปั่นเวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผมก็ warm up นะครับ warm up โซนหนึ่งนะครับ โซนหนึ่งไป ห้า นาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เริ่ม ซอยเลยครับ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นนาน หนึ่ง นาทีนะครับ นาน หนึ่ง นาที หลังจากนั้น ผมก็ พักนะครับ พักเป็นเวลา สาม นาที ปั่นโซนสอง รอบ เก้าสิบ นะครับ อ่า พอครบ สาม นาที ผมก็ซอยอีกครับ รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เกียร์เบาๆนะครับ ทำวนไปครับ จนครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ อ่า วันนี้ผมปั่นบนเทรนเนอร์นะครับ วิธีการปั่นบนเทรนเนอร์ วิธีหนึ่งที่เราจะสามารถ เอ่อทำให้เวลาเนี่ยรู้สึกว่ามันผ่านไปรวดเร็วก็คือการทำเซตนะครับ บางคนเขาเรียกว่าการทำ interval นะครับ แต่ว่าเอ่อมันเรียกยาก interval นะครับ ผมว่า อ่า โอเค ทำเซตแล้วกัน เรียกว่าทำเซตนะครับ ก็คือถ้าเราทำเซตนะครับ เวลาเนี่ยมันจะผ่านไปรวดเร็ว โดยเฉพาะไอ้เวลาที่คุณพักอะครับ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันผ่านไปเร็วจังเลย มีให้พัก สาม นาที อ้าว จะหมดอีกแล้ว ต้องทำเซตอีกแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือ อ่า เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการปั่นเทรนเนอร์ เพื่อให้เวลามันผ่านไปรวดเร็ว ก็คือทำเซตนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับว่า หัวใจ power อะไรไม่ต้องไปสนใจมากครับ ก็คือวันนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวันพักนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมปั่น อ่า endurance มาแล้ว สอง ชั่วโมงนะครับ อ่า วันนี้ก็ปั่นแค่ชั่วโมงเดียวมันเหมือนกันการผ่อนคลาย แต่ว่าเราผ่อนคลายเฉยๆนะครับ มันก็น่าเบื่อเราก็เลยทำซ้อมรอบขา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าลืมนะครับ การซ้อมรอบขาเนี่ยมีความจำเป็นนะครับ เราใช้ตอนไหนครับ เราใช้ตอนขึ้นเขา เราใช้ตอนสปรินต์หน้าเส้นนะครับ อ่า อย่างมีวันหนึ่งนะครับ ผมไปซ้อมกับน้องทีมตำรวจแห่งชาตินะครับ เราก็ อ่า สปรินต์ขึ้นเขากันเล่นๆนะครับ ปรากฏว่าไอตอนจังหวะที่ขึ้นเขานะครับ ผมลืมเปลี่ยนเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยมันอยู่ในเกียร์ที่เบาอยู่ คราวนี้พอขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห สปรินต์อัดกันไปเรื่อยๆ จะเปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วครับ เพราะว่ามันแหมกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มมานั่งเปลี่ยนเกียร์อยู่มันไม่ทันการนะครับ ผมก็ต้องใช้วิธีการซอยขาเข้าช่วยนะครับ ซึ่งมันก็โอเคทำให้ผมสามารถสปรินต์ไปกับเขาได้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในประโยชน์ของการฝึกซ้อมรอบขานะครับ ถ้าเราไม่เคยฝึกซ้อมเราจะซอยขนาดนั้นไม่ได้ครับ วันนั้นน่ะผมซอยไปสูงสุดรู้สึกจะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดรอบต่อนาทีนะครับ เรียกว่าอ่าเรียกว่าขาแทบลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเค โอเค ไม่พูดเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันพักนะครับ เป็นวันพัก จะปั่นโซนหนึ่งหรือพักผ่อนหรือใครที่เวทอยู่นะครับ เวทขาอะไรพวกนี้เวทกล้ามท้องคุณก็เวทนะครับ ส่วนผมก็อาจจะพักแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีวิดีโอเกี่ยวกับความรู้สำหรับมือใหม่ออกมานะครับ อ่าโอเค ก่อนจากกันไปขอฝากไว้นะครับ กลุ่มส่งการบ้านซ้อมปั่นจักรยานนะครับ จะเป็นกลุ่มใน Facebook ที่เอาไว้สำหรับพวกเรามาจอยกันนะครับ มาแชร์มาแบ่งประสบการณ์ มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่รักการปั่นจักรยานด้วยกันนะครับ แล้วก็ ใครที่มีปัญหามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ มาแชร์มาถามเพื่อนๆในกลุ่มได้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ย มีความแข็งแรง ในการปั่นจักรยานสามารถบรรลุเป้าหมายนะครับ ในการปั่นจักรยานไม่ว่าคุณจะปั่นเพื่อสุขภาพหรือปั่นเพื่อการแข่งขันอยากติดทีมชาติอะไรได้หมดนะครับ ก็คือเรามาแชร์กันที่ในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอ่าก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูใหม่ๆ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็คือว่าคุณจะแบบว่าต้องไปขุดคุยไอ้คลิปที่ผ่านๆมาของผมก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปพวกนั้นน่ะมันจะปูพื้นฐานให้คุณมาเลยนะครับ ว่าในการปั่นจักรยานเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างไร ก่อนจากสุดท้ายนะครับ ขอพลังจักรยานจงสถิตแก่ท่าน สวัสดีครับ